ครสั้น เอฟ ซี เรื่องผีแม่ตะเคียนตอนที่หนึ่งมาแล้วค่ะ
S P S P ศูนย์เก้าเจ็ดสาม
เรื่องเล่าตอนที่ฉัน เรื่องเล่าตอนที่เราจะเล่าก็คือ
แสดงใช่เรื่อง
มีหญิงสาวคนหนึ่งเป็น ที่เหมือนใส่ชุดเขียวมาหลายนานแล้ว เธอเป็นลูกของแม่ตะเคียนคนหนึ่งที่เป็นแม่ด้วย แล้วเธอไม่มีอะไรทำ เธอเจ็บเจ็บหัวไปหมด เธอรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาตัดต้นตะเคียนของเธอ แล้วตอนผู้ชายคนนั้นหลับอยู่ ผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นฝันว่าตัวเองเจอผีแม่ตะเคียนฆ่าตัวเอง หลังจากที่เธอฆ่าผู้ชายคนนั้นมาสำเร็จแล้ว เธอเดินกลับบ้านของเธอไปอย่างสงบเงียบ ทุกคนไม่รู้ว่าเธอเป็นใครใส่ชุดเขียวมาได้ไง ทุกคนชอบชอบเอาต้นกล้วยของของแม่ตะเคียนไปแล้ว แล้วเธอจัดการไปหนึ่งคนได้แล้ว เป็นไงบ้างคะสำหรับละครผีแม่ตะเคียน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ต้นน้ำด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ